8 กลุ่มที่ควรกินขิงเพื่อสุขภาพสมุนไพรชั้นเยี่ยม หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาพี่ปลาจะกินอะไรดีเนี่ยเพื่อให้สุขภาพของเราดี และได้ยินว่าขิงดีมาก ขิงควรทานในใครบ้างคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจและจะได้รับสิ่งดีๆจากพี่ปลาโดยตลอด เรามาฟังกันเลยเรื่องขิงขิงขิง สมุนไพรชั้นเยี่ยม ควรทานใน 8 กลุ่มอะไรบ้าง ขิงเป็นพืชสมุนไพรที่ประกอบไปด้วยสารอาหารและก็ประโยชน์ต่างๆ มากมายหลายด้าน เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีความสำคัญต่อร่างกายของเรา เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C เบต้าแคโรทีน ธาตุเหล็ก ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส แถมยังมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรตและเส้นใยจำนวนมาก เรามาดูกันเลยว่าสมุนไพรอย่างขิงนั้นมีประโยชน์อะไรบ้าง และใครควรที่จะรับประทานขิง 1. คุณแม่ตั้งครรภ์เอ้าทำไมคุณแม่ตั้งครรภ์ต้องรับประทานขิงมันมีประโยชน์ การดื่มน้ำขิงอุ่นๆ หรือนำขิงมาเป็นส่วนประกอบในอาหารจะช่วยคุณแม่ได้ตลอดระยะเวลาตั้งครรภ์ โดยเฉพาะแม่ท้องอ่อนที่เริ่มมีอาการแพ้ท้อง คลื่นไส้วิงเวียนศีรษะ ซึ่งน้ำมันหอมระเหยในขิงจะช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ และยังช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ โอ้โห พี่ปลาบอกเลย ขิงยังมีธาตุเหล็ก ช่วยในการบำรุงเลือดและแก้อาการอ่อนเพลียได้อย่างดี 2. กลุ่มคนที่รักสุขภาพ พี่ปลาบอกเลยว่าขิงนี่เป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยม เพราะนั้นกลุ่มคนที่รักสุขภาพอย่าพลาดการรับประทานขิงค่ะ หนึ่งในสรรพคุณหลักๆของขิงคือ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายได้ รวมถึงป้องกันไข้หวัด ดังนั้นคนรักสุขภาพจึงมักเลือกดื่มทุกเช้าหรือก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน 3. คุณแม่ให้น้ำนม พี่ปลาบอกเลยว่าตามตำราแผนจีนก็ระบุว่าขิงมีฤทธิ์ร้อน ช่วยในการเผาผลาญขับลม ช่วยขับเลือดขาวปลา และช่วยกระตุ้นน้ำนม โดยเฉพาะน้ำขิงร้อนๆที่มีฤทธิ์ร้อน จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดเข้าไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกาย และเลือดที่ไหลเวียนมากขึ้นจะกระตุ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายรวมถึงผลิตต่อมน้ำนมทำให้น้ำนมมากขึ้นตามลำดับ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าหลายคนที่พี่ปลาเคยเจอแล้วก็เป็นคนไข้ที่เคยดูแล ในหญิงที่ตั้งครรภ์หรือหญิงที่ให้นมบุตร เคยเห็นใช่ไหมคะคนที่หลังคลอดที่ระหว่างที่ว่าให้นมลูกอยู่เนี่ยเขาจะให้รับประทานอะไร ไก่ผัดขิงหมูผัดขิงเพื่ออะไรคะเพื่อเรียกน้ำนม เพื่อที่จะทำให้น้ำนมมันมีมากขึ้น และที่สำคัญสำคัญและสำคัญมากๆ ก็จะทำให้เด็กนี่ได้รับน้ำนมที่ดี เพราะว่าทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น วันนี้ถ้าใครมีคนที่รู้จัก เป็นไงกันหลังคลอด แนะนำกันรับประทานน้ำขิงหรือดื่มน้ำขิงแต่ที่สำคัญ อย่าใส่น้ำตาลมากเกินไป เพราะความหวานจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ 4. ผู้สูงวัย แน่นอนเลยค่ะ ผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัย จะเป็นวัยที่ต้องดูแลสุขภาพมากๆ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายมักประสบปัญหาเกี่ยวกับความไม่สมดุลของธาตุต่างๆในร่างกาย ทั้งระบบย่อยอาหาร การเผาผลาญที่ลดลง ส่งผลให้ผู้สูงอายุอ่อนเพลียง่าย นอนไม่หลับ ระบบย่อยอาหารไม่ดี มีภาวะท้องอืดท้องเฟ้อและท้องผูกตามมา ขิงที่มีรสเผ็ดร้อนช่วยเติมธาตุไฟที่อ่อนให้สมดุล ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้คนที่หนาวง่าย ขิงแก่แก้ปัญหาท้องผูกจุกเสียดแน่น กลุ่มที่ 5 คือหนุ่มสาววัยทำงานหรือหนุ่มสาวออฟฟิศค่ะ เอาหนุ่มสาววัยทำงานมีผลอย่างไร เราจะเห็นการทำงานในยุคปัจจุบันเร่งรีบ รถก็ติด แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นขิง สมุนไพรธรรมชาติที่มีประโยชน์และเหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพ ในกลุ่มคนทำงานหรือหนุ่มสาวออฟฟิศเพราะเนื่องจากไม่มีเวลาและเหนื่อยมากๆ ในการที่จะมาดูแลตัวเอง อย่าลืมค่ะ การที่เราดื่มน้ำขิงที่ไม่หวานมาก ไม่มีปัญหาน้ำตาลในเลือดสูง มันสุดยอดมากๆ แล้วสุดยอดยังไงมาฟังกันเลย คนวัยทำงานส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสุขภาพมากนัก การใช้ชีวิตอยู่กับความเร่งรีบตลอดเวลา ทำงานหนักพักผ่อนน้อย กินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ล้วนเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดโรคภัยต่างๆได้ง่าย ขิงเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณและประโยชน์มากมาย มีฤทธิ์เผ็ดร้อน จึงสามารถนำมาปรุงอาหารและเป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่รักสุขภาพได้ดีด้วย ทั้งยังสามารถเป็นยารักษาโรคได้สารพัด ขิงให้ประโยชน์แก่ร่างกายและสมอง ทั้งยังช่วยบรรเทาอาการเวียนศีรษะ บรรเทาอาการเจ็บปวด ช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ช่วยป้องกันอาการหวัด บรรเทาอาการไมเกรน 6. ผู้หญิงที่ปวดประจำเดือน ใครที่มีรอบเดือนจะรู้ถึงความทรมาน ถ้าเวลาที่เรามีการปวดประจำเดือน ขิงเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน จึงช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกยิ่งขึ้น และการดื่มน้ำขิงอุ่นๆ ก็จะช่วยบรรเทาอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนของสาวๆได้เป็นอย่างดี ซึ่งจากการศึกษาทดลองพบว่าผู้หญิงที่เคยดื่มน้ำขิงผงเนี่ยปริมาณ 1 กรัมต่อวันในช่วง 3 วันแรกของการมีประจำเดือน สรรพคุณของขิงก็บอกมีประโยชน์มากๆเลย ช่วยลดอาการที่เรียกว่าปวดประจำเดือนได้เป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าใครเจอคนรู้จักที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนมันทรมานมากเลย คงจะรู้กันผู้หญิงที่มีประจำเดือนนี่แล้วมันปวดมันทุกข์บางคนเป็นมากจนถึงเรียกว่าต้องลาพักผ่อนขอลาป่วยในวันนั้นเลย เพราะฉะนั้นน้ำขิงน้ำขิงและน้ำขิงสมุนไพรชั้นเยี่ยมจะช่วยคุณได้ 7. สำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ขิงช่วยทำให้อุณหภูมิในร่างกายเหมาะสม อุณหภูมิในร่างกายของเราจะอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียส แต่หากอุณหภูมิในร่างกายเราลดต่ำลงกว่า 37 จะทำให้ระบบการย่อยหรือการเผาผลาญของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ ทำงานได้ไม่เต็มที่ การดื่มน้ำขิง พี่ปลาบอกเลยว่าจะเข้าไปช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกาย ให้กลับเข้าที่เข้าทางทำให้ระบบเผาผลาญดีขึ้น ช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินออกไปได้มากขึ้น ข้อ8ขิงมีประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทาง ปัญหาหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักพบเจอกันเป็นประจำคือ อาการเมารถในระหว่างเดินทาง วันนี้พี่ปลามีเทคนิคดีๆที่ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการเมารถในขณะเดินทางได้ เวลาเราท่องเที่ยวโอ้ถ้ามาเมารถมันคงไม่สนุก เราแก้ด้วยไงเหรอคะเราก็ดื่มน้ำขิง เพราะขิงเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณบรรเทาอาการเมารถเมาเรือได้โอ้โหมันเยี่ยมมากเลย และที่สำคัญยังช่วยขับลมแก้ท้องอืดแก้อาการคลื่นไส้เจียน การดื่มน้ำขิงระหว่างหรือก่อนเดินทางจึงสามารถช่วยปรับธาตุและลดอาการเมารถได้เป็นอย่างดี มันดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องดื่มขิงที่จะช่วยในอาการต่างๆเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะบอกเลยขิงเป็นสมุนไพรชั้นเยี่ยม และในช่วงหลังๆที่มีราคาแพง อย่าลืมปลูกเองก็ได้ ขิงปลูกไม่ยากเลย และที่สำคัญ ดูแลสุขภาพของตัวเอง แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วก็สิ่งดีๆพี่ปลาที่จะลงให้ทุกวัน แล้วเรามาลุยดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ